อันนี้คือมาที่บ้านนานมากแล้ว ฉันไม่รู้มันคืออะไร สรุปก็คือ ขนม อันนี้รสชีสค่ะนี่ เราต้องเข้าไปที่ไมโครเวฟไมโครเวฟบ้านเราพัง อันนี้เป็นรสดั้งเดิม original อีกอันนึงคาราเมล โอ้โห คุณพ่อทำป๊อปคอร์นให้เรากิน โอ้โห มีกระทะด้วยมาดูมาดูใกล้ๆ โอ้โห
แม่ โอเค อย่างนี้ได้เลย
ว้าวดาดาเดี๋ยวทำกับข้าว
<laughs>
เนี่ยอันเนี้ยอัจฉริยะว่ะ
เป็นกิจกรรมได้เลยเนี่ย
เออ
เอาไว้ไปแคมปิ้ง เริ่มเริ่มพองละ
พ่อทำกับข้าวให้เรามั้งหนัง มั้งหนังมั้งหนังอะไรโอ้อยากกินแล้วอ่ะ